สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ งานซ่อม Grid Tie อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวสีเงิน ตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่าจากกทม ลูกค้าแจ้งว่าเบรกเกอร์เบรกเกอร์ทิปนะฮะน่าจะมีปัญหาอยู่ทางฝั่ง เอ ซี อ่า ผมยังไม่ได้เอาไปขึ้นโต๊ะซ่อมนะครับพอดีแกะกล่องออกมาแล้ว ตัวเครื่องเกิด ความเสียหายนะครับ จากการขนส่งเนื่องจากว่าลูกค้า แพ็ค ตัวเครื่องไม่แน่นหนานะครับ ขนส่งโยน ขั้ว ดี ซี งอมาแบบนี้เลยนะครับ มันก็เป็นการเพิ่มงานให้ช่างนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องแกะออกมาแก้ไขตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงแจ้งไปถึงเพื่อนๆและลูกค้าที่จะส่ง Grid Tie อินเวอร์เตอร์มาซ่อมนะครับ ก็ยังไงแล้วแพ็คให้แน่นหนาหน่อยนึง เพราะว่ากรณีนี้เกิด เกิดค่อนข้างเยอะนะครับ เสียหายจากการขนส่งก็เจอมาหลายตัว เพราะลูกค้าแพ็คมาไม่ค่อยดี ทุกขนส่งนะครับ ทุกขนส่งโยนหมดนะ เจอทุกค่ายนะฮะ กรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกค่ายเลย ไม่ว่าค่ายไหนถ้าท่านแพ็คไม่ดีเนี่ย นะครับ เสียหายแน่นอน อ่า ก็เดี๋ยวตัวเนี้ยต้อง ต้องรื้อเนี่ยรื้อชุดเนี้ยออก ทั้งหมดนะครับ เพื่อเอามาทุบไอตัวแผ่นเพจตัวนี้ให้เข้าที่แล้วถึงจะประกอบกลับเข้าไป นะครับ ก็ เพิ่มงานให้ช่างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจัดการแก้ไขในส่วนนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนที่เสียหายในตัวเครื่องเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะนี่นะครับมันต้องรื้อ เอาแผ่น ตัวนี้ ออกมาเพื่อที่ทุบให้มันเข้าที่เดิมนะ จะเห็นว่าตัวขั้วขั้วลบนี่เห็นไหมครับแตก เกิดความเสียหายนะว่าลูกค้าแพ็คไม่ดี สภาพตัวเครื่องฝุ่น ฝุ่น ค่อนข้าง หนาเลยนะครับ แสดงว่าลูกค้าไม่แกะเป่าฝุ่นเลย เราจะใช้งานอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องแกะออกมาเป่าฝุ่นอย่างน้อยนะอย่างน้อยๆเลย สักสามเดือนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ อ่าอย่างน้อยๆเลย นะครับ ถ้าเราใช้อย่างเดียวเนี่ยปล่อยให้ฝุ่นมันเข้าไปแบบเนี้ยนะครับ มันก็เป็นตัวที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเครื่องนะฮะ อ่าเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวเครื่องไปซ่อม ครับก็ แก้ไขความเสียหายที่เกิดจาก ขนส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะ แกะออกมา ดัด เข้ารูปเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าที่นะ พัดลมตัวนี้ฝืดด้วยนะครับ ตอนนี้ผมหยอดน้ำมันให้แล้วนะฮะ การใช้งานต้องหมั่นตรวจเช็คหน่อยนึงนะครับอ่าหมั่นตรวจเช็คหน่อยพัดลม ยังทำงานปกติหรือเปล่านะครับตัวเครื่องมีฝุ่น เยอะหรือเปล่าหมั่นทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับถ้าเราใช้อย่างเดียวปล่อยทิ้งอย่างเดียวนะครับ มันก็จะเกิดความเสียหายได้นะฮะไม่เราไม่ดูแลเลยนะครับบางทีพัดลมมันตัวเนี้ยใช้งานไปนานๆบางทีมันไม่หมุน มันไม่ทำงานอย่างเงี้ยนะครับมันก็ระบายความร้อนไม่ดีก็ก่อให้เกิดความเสียหาย อันนี้ฟิวส์นะฮะ ฟิวส์ขาดนะ เดี๋ยว เอาไปขึ้นโต๊ะซ่อมนะครับ ก็ยังไม่ได้ตรวจเช็คว่า MOSFET ช็อตเสียหายกี่ตัวนะทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ทางนี้นะฮะ ก็เพิ่งแก้ไขในส่วนนี้เสร็จ เดี๋ยวเอาไปขึ้นโต๊ะซ่อมดูตรวจเช็คดูว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหน อ่าครับสำหรับ ตัวเครื่องนะครับอาการ error ไม่ run MOSFET ช็อต ในตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็ฟิวส์ขาดนะ ก็ตอนนี้ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกไปแล้วนะครับแล้วก็ฟิวส์ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะ ถ้าสัญญาณปกติก็ เดี๋ยวทดลอง run ดูนะครับว่าจะ run ทำงานได้ปกติหรือเปล่า ครับก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ จ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่อง วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ ตอนนี้สัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ห้าสิบ เฮิรตซ์ปกติทั้งสี่ตัวแล้ว ก็ เดี๋ยวทดลอง รันดูนะครับ ว่าตัวเครื่องจะสามารถรันได้ทำงานได้ปกติหรือเปล่า จ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ อ่า ตัวเครื่องสามารถ run ได้ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ที่ผลิตได้นะครับ ต้องอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ ถึงจะถือว่าปกตินะครับ กำลังวัตต์ที่ผลิตได้ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์นะฮะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กระแสมันต่ำนะเลยรันแล้วตัด หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับกระแสขึ้นไปที่ สิบแปด แอมป์ จะต้องได้อยู่ที่ราวๆ หกร้อย วัตต์นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ หกร้อยยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ อ่า สูงสุดเกิน หกร้อย วัตต์ แสดงว่าตัว Grid Tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยว test การทำงานของพัดลมดูหน่อยหนึ่ง อืม โอเคนะครับ พัดลมทำงานทั้งสองตัวนะ ตัวนี้ตอนแรกมันฝืดนะครับ ก็ตอนนี้หยอดน้ำมันก็หมุนปกติแล้ว ครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ Grid Tie อินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ อาการ เออร์เรอร์ไม่ run นะครับ ก็ สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะ ส่วนของตัวเครื่องก็เกิด ความเสียหายจากการขนส่งด้วยนะก็แก้ไขความเสียหายจากการขนส่งเปลี่ยนมอสเฟตเปลี่ยนฟิวส์ นะครับแก้ไขพัดลม ก็ตอนนี้ตัวเครื่องทำการทำงานปกติได้ หมดทุกอย่างแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ